เฮ้ยทีมงานใครเอารูปนี้พวกนี้มาวะ มันไม่เกี่ยวเลยเนี่ยเอารูปที่เราจะลงมาโอ้เปลี่ยนแก้ Trove นะฮะ ผมจะปิดขับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งวันที่11ใช่ไหม งั้นมันผมปิดวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะก็คือลงน่าจะลงคลิปพอดีก็ผมจะไม่รับใครเข้าขับอีกแล้วนะหลังจากวันที่12เมษายนเป็นต้นไปซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นวันสงกรานต์นะฮะส่วนเหตุผลที่ปิด เพราะอะไรนะนี่ฮะ เตา ขอ เนี่ย <coughs> เรา วันสงกรานต์ใช่ไหม สงกรานต์นะฮะ มันจะมีอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรการเล่นน้ำสาดน้ำซึ่งแน่นอนว่ามันไปเหมาะเจาะก็ ก็มังกรก็จะไม่ <laughs> สงกรานต์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการเล่นน้ำใช่ไหมปะแป้งอะไรประมาณนี้นะซึ่งแน่นอนว่ามันไป มังกรใต้น้ำนี่มัน มือมันรั่นนะฮะ นี่คือไข่อะไรนี่คือไข่ Golden Tidal Dragon Egg นะซึ่งแน่นอนว่ามังกรแบบนี้นะมังกรตัวเนี้ย จะต้องคาบนั่นเองไปวิ่งหา Dragon Con วิ่งหานู่นหานี่มาไล่คาบแต่ผมทำการซื้อ ไข่มังกรทองซึ่งแน่นอนว่ากดทีเดียวคุณจะได้มังกรเลยเหมือนคราฟมังกรเสร็จสับอะแต่ว่า อันนี้คือแค่คลิกเดียวคุณก็ได้มังกรแล้วนะฮะซึ่งมังกรตัวนี้คือมังกรไล่มังกรใต้น้ำนั่นเองนะอยู่ใต้มหาสมุทร นะก็ถ้าถามถึงรูปร่างมันนะฮะ นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันอาจจะดูไม่สวยสำหรับบางคน แต่มันก็มีค่านะจ๊ะนะฮะบอกไว้นะฮะตอนนี้ผมก็สูญเงินไปที่แรกมีอยู่2 ล้านกว่าๆตอนนี้เหลือ500,000 500,000นี้ผมก็จะใช้ ผมขอบ่นหน่อยนึงนะฮะเรื่อง เต่านะฮะเต่าเนี่ย Total Tank เนี่ย นะฮะ ผู้โชคดีจากคราวที่แล้วที่มีการแจก อะไรมังกรฟรอนทาสแล้วได้มีคนได้เต่าโชคดีได้เต่า ซึ่งกติกาคือคนที่ไม่ออนนะก็สามารถรับได้นะเพียงแค่แชร์นะแต่ปรากฏว่านะ คนที่โชคดีที่ได้ไปชื่อว่าอะไรวะ ดูแป๊บหนึ่งนะ ชื่อว่าอันลัคกี้แมนนะเนี่ยฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานะแม่งไม่ออนมา18วันแล้วเนี่ยคือกรุณามารับของด้วยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะย้ายเต่าไป ทบแจกในการแจกช่วงสงกรานต์นี้นะครับผม เตือนไว้ก่อน นะแล้วก็ สำหรับ กิจกรรมนี้นะผมคาดว่าน่าจะไม่ทำในช่วงสงกรานต์เพราะว่าวันที่13 14 15ไม่ต้องเล่นน้ำกันอย่างแน่นอนนะแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะผมจะ ไลฟ์แจกน่าจะประมาณวันเสาร์นะฮะเสาร์ที่ จะถึงนี่แหละอ่ะ ก็หลังจากสงกรานต์เสร็จก็มารุ้นกันเยี่ยวเหนียวต่อนะฮะแล้วก็กติกาจะอยู่ช่วงท้ายคลิป นะก็สำหรับ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะฮะก็ สำหรับ ของที่ผมไอเงินไอฟลักที่ผมเหลือ500,000เนี่ยผมจะซื้ออะไรนะ ก็สำหรับการแจกครั้งนี้ขอเตือนไว้นะครับผม เต่า คุณไม่ได้อยู่ในขณะที่ผมไลฟ์แจกนะคือเหตุผลที่ผมไลฟ์แจกนี้ไอ้ไลฟ์แจกครั้งเนี้ยนะ ระยะเวลามันจะสั้นนะผมจะไม่ยืดเยื้ออะไรมากคือไลฟ์แจกเสร็จจบกลับปิด กลับบ้าน นะแต่ ในกรณีที่คุณแชร์ คลิปนี้ นะก็แสดงว่า คุณได้ทำการ จะเรียกไงคือเพียงแค่คุณทำตามกติกานะแชร์ อะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวกติกาละเอียดรายละเอียดอยู่ตอนท้ายคือถ้าคุณทำตามกติกาคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเต่านะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาดูไลฟ์นะฮะไม่จำเป็นต้องมาดูไลฟ์แจกของผมนะคือเป็นไลฟ์ที่ทำการสุ่มเพื่ออะไร เพื่อเป็นให้ทุกคนเป็นสักขีพยานว่าผมสุ่มชื่อจริงๆนะอะไรประมาณนี้ไม่มีการกักรายชื่ออะไรเด็ดขาดนะฮะแล้วก็สุ่มโดยตรงจาก เม้นนะฮะก็กติกาจะคล้ายๆกับคลิปแจกมังกรฟรอนทานนะแต่ต่างกันตรงที่ว่า ไลฟ์แจกครั้งนี้นะจะเป็นการไลฟ์ที่ไม่ยาวมากนะสั้นๆนะฮะ ก็สุ่มเสร็จกับ ก็ที่ผมพูดไปตอนแรกนะ ส่วนเหตุผลที่ผมบอกว่าคนที่ไม่มาดูไลฟ์ไม่ได้อยู่ในตอนไลฟ์เนี่ย คือผม มันคุณจะได้ของนะมีโอกาสได้ของ ซึ่งก็คือพวกเต่าพวกอะไรแบบนี้ แต่มังกรเนี่ย คุณจะต้องอยู่ในขณะที่ผมไลฟ์เท่านั้นนะฮะสำหรับไอ้ไข่มังกรเนี่ยนะฮะไอ้มังกรตัวนี้นะฮะ Golden Tidal Dragon Egg นะ คุณจะต้องอยู่ในไลฟ์ถ้าไม่อยู่ผมก็จะข้ามรายชื่อไปนะฮะส่วนเต่าไม่ต้องอยู่ในไลฟ์ก็ได้นะฮะก็ได้คือจะสามารถ ผมจะเก็บไว้ให้ทีหลังนะฮะแต่คุณต้องแชร์แค่นั้นเองนะง่ายง่ายมากเลย นะฮะก็ ประมาณนั้นนะ ส่วนกติกาเดี๋ยวจะอยู่ช่วงท้ายคลิปก็ประมาณเนี้ยนะ ซึ่งผมไม่รู้จะมีเวลาตัดต่อหรือเปล่านะ <laughs> ขี้เกียจตัดใส่นู่นใส่นี่นะ ส่วนไอ้คลิปนี้ผมถ่ายก่อนที่จะทำคลิปสัปดาห์นี้มีอะไร ซึ่งแน่นอนว่าเซิร์ฟใกล้จะปิดแล้วนะครับผม มันกำลังจะเตือนแล้วว่าจะปิดแล้วนะครับอีก3มีเวลา 30 นาทีนะ ก็เงิน 500,000 ผมจะทำการซื้อเต่าให้หมดแล้วกันนะ 90,000 นะฮะ 91,000 นะ91,000 ปั๊บ เต่ามี3ตัวแล้ว เหลือ 200,000 เอาไปซื้ออะไรดีวะ ปั๊บปั๊บสุ่มสุ่มตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เฮ้ย ต่อไปก็เป็นเต่านะฮะ Royal Tank นะ ก็ช่วงนี้ก็จะติดน้ำนิดนึงนะฮะ Royal Tourist 6 ตัว เนี่ยเต่าถึง6ตัวเลยทีเดียวเชียวนะฮะ 26,000เหลือกี่ล้านแล้วนะ เหลือแสน เหลือแสนซื้ออะไรดี ยาปะ คอตูมน่าจะไม่เหมาะนะ คอตูมมันตั้ง 200,000 เนี่ย เอเบลม เดี๋ยวหาอะไรที่มัน เหมาะสมนะฮะ เฟลก นี่เดี๋ยว มันไม่เหมาะเฟกอะจริงๆนะถ้าคุณได้ไปมันจะไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มแรกนะครับเฟกพวกนี้อันนี้ความจริงนะ อย่างเช่น เฟกแวมไพร์เนี่ยไม่ใช่ เฟก ไวรัสเนี่ยคุณต้องมี critical hit รัวๆนึกถึงยาจารีแล้วไอ้ quest แล้วไอ้เฟก ไอ้อันตัวเนี้ยนะคุณจะต้องมี magic find เยอะมากถึงยาจะรีกลับเหมือนเดิมนะ แล้วก็ แล้วอีก fake หนึ่งก็คือไอ้ fake ไอ้ Chaos อะไรเนี่ยฮะ ก็จำนวนเลือดที่เรากดเนี่ยมันน้อยมากนะ ถ้าใครที่เริ่มเล่นแรกๆแล้วอันนี้คือแบบแนะนำนะ แต่ถ้าอยากจะให้ผมซื้อก็ได้นะ แต่เดี๋ยว ดูมีอะไรน่าได้น่าโดน กลับไปที่ fake ก็ได้วะ แล้วก็ผมจะซื้อ fake Chaos ละกันนะฮะ ก็สำหรับคนจริงๆอะมันสำหรับพวกที่เล่น advance นะ มันไม่เหมาะกับ คนมือใหม่อะ แต่ก็ช่างมันนะได้ จะอยากจะให้ไปทดลองใช้ดูนะฮะ <laughs> มันยานี้ก็คือไม่ว่าคุณจะกดอะไรมันจะมีการสุ่มเอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งมาหนึ่งเอฟเฟกต์นะฮะ หรือบางทีมันอาจจะซ้อนทับเอฟเฟกต์ไปเลยก็ได้นะฮะ ต่อมาซื้ออะไรนะฮะ พอแค่นี้แหละมั้งนะเดี๋ยวผมจะต้องใช้ flux อีกจำนวนหนึ่งใช้เองอะนะ เรือ โทม โทมนะฮะ โทมผมว่า craft ดีกว่ามั้ง โทมใหญ่มีไหมเอ่ย ไม่มีนะฮะ เนี่ยโทมมันแพงทั้งนั้นเลยวะ ปีก จะหาปีกดีๆสักอันหนึ่งอ่ะมันจะมีไหมวะ โอ้ย เกินงบแล้วเว้ย เฮ้ย มันจะหมดเวลายังวะเนี่ย งั้นเราไปที่ Mech Rider แล้วกันนะฮะ ก็คือไอ้รถราง magnetic อะ ซื้อเป็นรถราง บูชาโดเซอร์แล้วกันนะฮะ ก็สัก2อัน นะสำหรับของแจก ในไลฟ์นี้นะฮะ ก็จะมี ย้ายไปอันแรกก่อน ก็จะมีนะฮะ ยานะฮะ ขวดยา Chaos ไข่มังกรนะ มังกรธาตุน้ำ เอ้ย ไม่ใช่มังกรธาตุนะ มังกรใต้น้ำนะฮะ มันจะอยู่ตามใต้น้ำนะ แล้วก็เต่านะฮะ เต่ายิงได้ แล้วก็เต่ารอยัลที่ยิงไม่ได้นะฮะ ซึ่งอาจจะมี เล็กๆหยิบย่อยอีกนะฮะ ก็อันนี้ก็รอดูกันต่อไป แต่ไลฟ์ครั้งนี้อาจจะแจกน้อยหน่อยนะฮะ ว่า คนคงจะดูน้อย เพราะว่าเขาอาจจะไปต่างจังหวัดกันไง ส่วนบางส่วนก็อยากจะได้มังกรก็อาจจะ on เกมอยู่นะฮะ ก็ เหมือนว่าประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนกติกาเหมือนเดิมนะ ท้ายคลิปนะ ก็เป็นว่าของแจกก็มีประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้กูลืมเอามาใส่ หรือเปล่านะ คงไม่ลืมหรอกมั้งนะฮะ เผื่อแบบซื้อมาแล้วมันหล่นตกหล่นนะ ก็เป็นว่า ผมจะทำการปิดมันก็เหมือนกับแจกฟอนทานะผมจะทำการปิดคนเข้าขับนะจนกว่าไลฟ์ จะจบนะฮะพอจบไลฟ์ผมก็จะเปิดเข้าขับเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะบ๊ายบาย นะว่าเดี๋ยวก็มีตอนท้ายอีกนี่หว่า ว่า ฮัลโหล test test ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ฮัลโหลโอ้ ได้ยินไหมเอ่ยโอ้ ได้ยินไหม นะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เรื่องกติกานะครับ นี่เดี๋ยวต้อง boost เสียงนะ boost เสียง ว่ามันต้องไม่ได้ยินเหมือนไอ้อะไรนะ อะไรอะ ไอ้คลิปลงฟอนต์อะแม่งบอกรหัสไปล้วนๆแล้วมันไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจ boost งี้เลยนะ boost งี้เลยนะ มึงได้ยินกันไหมนะ ว่ามันต้องได้ยินเต็มสองหูนะมันก็อย่างเช่นลองฟอนต์เนี่ยพิมพ์ไปตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็พูดด้วยนะว่าผมจะ ใครมาถามรหัสผมไม่บอกแม่งก็ยังไม่เข้าใจนะก็ช่างมันนะตอนนี้ปัญหานี้จะหมดไปแล้วผมก็จะบูสต์เสียงขึ้นนะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ยินนะครับผมเต็มสองหูเลยนะ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ เกี่ยวกับกติกานะกติกามันก็จะคล้ายๆกับ คลิปแจกฟอนทานนะอย่างเช่นสมมุติอันนี้คือคลิปที่ผมจะลงนะฮะคลิปกติกาที่ผมกำลังจะลงนะก็ตอนนี้มันยังลงไม่ได้ก็กำลังอัดอยู่ไงยังตัดไม่ได้นะก็กติกาจะคล้ายๆกับแจกมังกรฟอนท้าเลยแค่เป็นสมาชิกคลับ bbzaza16 อยู่แล้วนะฮะ กด like subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆที่กำลังจะมาในอนาคตแต่ผมว่ากิจกรรมใหม่ จะมาเมื่อไหร่อีกนะไม่รู้นะกดไลค์นะอย่างนี้เลยนะ กด Subscribe ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กด Subscribe กูอ่านข้ามนะ กดไลค์ นะแล้วก็คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้นะโดยต้องมีชื่อ ID นะอย่างเช่นผมพิมพ์ไปนะ อย่างเช่น ID ผมนะ ตำตำตัน01แล้วก็จะแฮชแท็กด้วยก็ได้หรือไม่แฮชแท็กก็ได้นะ ผมไม่บังคับแต่ถ้าแฮชแท็กด้วยก็จะสวยดีนะเนี่ย พิมพ์เว้นวรรคก่อนแฮชแท็กนะ TheoldTV ไม่มีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ประมาณเนี้ยอันนี้คือ ID เรานะอันนี้คือแฮชแท็กนะแต่แฮชแท็กไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแต่ใส่เพื่อสวยแค่นั้นเองนะแล้วแต่เรา <laughs> ก็ ห้ามมีการปั๊ม ID หากพบว่ามีการแบบอย่างเช่น สมมุติว่าไอ้นี่ ฟุกซัดทีวีใช่ไหมID Shadow Hero สักพักหนึ่งผมเลื่อนตรวจหาอีกอ้าวเจออีกแล้วฮะฟุกแซดแต่เป็น ID หนึ่งก็อย่างเช่น สมมุติว่าชื่อ ID หำตุ้งเงี้ย ผมก็ ลบเม้นออกเลยนะครับผม นะก็คือห้ามมีการปั๊ม ID เกิน2 ID ขึ้นไปเพราะว่าผมเจออยู่เหมือนกันนะแล้วผมก็เตือนเขาแล้วนะฮะตอนแจกมังกร ฟอนทาร์เนี่ยนะก็ แล้วต่อมานะฮะเฮเตอร์ลืมบอกไปเหตุผลที่ต้อง ทำไมถึงต้อง เม้นใน YouTube เพราะว่าผมจะทำการสุ่มโดยเว็บสุ่มคอมเมนต์ YouTube นะฮะประมาณนั้นแหละแล้วก็ อยากรู้การกิจกรรมว่ามันเป็นยังไงก็ไปดูไลฟ์ฟอนทาร์แล้วกันซึ่งมันผมเป็นการสุ่มครั้งแรกไงสุ่มแบบของแพงครั้งแรกอ่ะ2 ล้านกว่าฟักแต่ว่ามังกรคราวนี้ล้านสามนะ แต่ ก็จะไวขึ้นหน่อยเพราะว่าผมบอกอยู่ว่าถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็จะพอนะแล้วใครมัน dislike 4 dislike วะนี่ผมกำหนดกติกาแจกมังกรฟอนทาร์คือพี่แกมาอยู่ในขับแล้วแบบเอ้ยไม่ชอบหรือว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันแจกมังกรแบบ หมั่นไส้กด dislike แม่งหรือว่าแบบเฮ้ยแจกมังกรเหรอโอ้ยเหี้ยเห็นกระตัวแจกมังกร dislike แม่ง <coughs> ก็จบกันไปเรื่อง dislike คงไม่มีผลอะไรกับเรานะช่างมันนะแต่แค่บ่นนี่ <laughs> บ่นเฉยๆเนี่ยอยู่ดีเฮ้ยคลิปนี่คลิปแจกของในเกมมึงยังมี dislike อ่ะแล้วต่อไปนี่ คลิปฆ่าคนนี่แม่งไอ้ไม่ใช่ดิเรียกว่าไงดิไอ้คลิปฆ่าตัวละครในเกมนี่มันจะไม่ dislike มหาศาลเหรอวะนี่ขนาดแค่คลิปแจกนะแล้วถ้าคลิปแบบฆ่าคนใน PVP เนี่ยกูจะไม่แบบโดน dislike เป็นพันเหรอวะ <laughs> โอ้โห นะโลกนี้มันอยู่ยากนะ ก็ประมาณนี้ก็จบไปนะแล้วต่อมาอีกกติกาหนึ่งก็อย่าลืมกดส่งความคิดเห็นด้วยส่งแม่งเลยนะ <laughs> อันนี้คือสมมุตินะผมอันนี้คือมันจบแล้วนะผมเขียนชื่อตามชื่อท้ายชื่ออยู่ว่าจบแล้วนะ แล้วก็ คอมเมนต์ <coughs> โพสต์คลิปนี้ในเพจ TheoldTV และต้องมีชื่อ ID ของคุณในเกม Trove ตามด้วยแฮชแท็ก แต่จริงๆแฮชแท็กมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะช่างมัน <laughs> นี่ฮะ อย่างเช่น ก็คือผมจะโพสต์คลิปแนวเนี่ยนะกติกาแต่ว่าคลิปที่ลงจะไม่ใช่ คลิปฟอนทาได้แต่เป็นในคลิปมังกรที่ผมจะแจกก็คือมังกรใต้น้ำแหละชื่อจริงมันคือไทดอลอะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวผมวงเล็บให้แล้วกันนะแล้วก็ปักหมุดให้นะฮะ ก็คือจะเป็น ประมาณนี้นะฮะก็กดมาปั๊บจะกดไลค์นะฮะกดไลค์ก่อนนะกดไลค์เสร็จยังไงต่อนะฮะ ปั๊บเลื่อนเลื่อนเลื่อน มาแสดงความคิดเห็นโดยการพิมพ์ ID ในเกมนะฮะ อย่างเช่น แล้วก็ตามด้วยแฮชแท็กจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแฮชแท็กก็ได้เพราะว่าผมก็ไม่สามารถตรวจได้เหมือนกันนะคลิกไปดูตรงแฮชแท็กไม่แฮชแท็กแม่งตรวจไม่ได้เลยนะต้องไปกดไล่ดูจริงๆนะฮะ แต่ ประมาณนี้นะฮะก็มาเม้นนะเหตุผลที่มาเม้นเพราะอะไรเพราะผมจะตรวจว่าเฮ้ยมึง แต่ตรวจไม่ละเอียดนะถ้าเกิดเป็นการสุ่มเต่าหรือ อะไรที่ราคาถูกเนี่ยที่ไม่ใช่มังกรเนี่ยผมจะตรวจผ่านๆแค่แบบ เฮ้ย เฮ้ยมันเม้นใน YouTube เม้นในเฟซนะแล้วก็ไปตรวจดูที่ขับว่าเฮ้ยมันอยู่ขับหรือเปล่ามันอยู่ขับเอาไปเลยเต่านะแต่ถ้าเป็นมังกรนะถ้าเป็นมังกรผมจะตรวจถึงขั้นเม้นใน YouTube ถูกต้องชื่อถูกต้อง เม้นใน Facebook ชื่อถูกต้องแล้วไปตรวจดูในแชร์ต่ออีกนะว่าเฮ้ยแชร์หรือเปล่าพิมพ์ตกอะไรในแชร์หรือเปล่าอันนี้คือถ้าเป็นมังกรเนี่ยผมจะตรวจละเอียดมากเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นไอเทมอย่างอื่นผมจะตรวจแค่เม้นพอนะไม่ตรวจถึงขั้นแบบอะไรนะ แชร์นะแต่เพราะมันเสียเวลานะไม่ใช่อะไรหรอก นะ ก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าเข้าใจกันนะผม แล้วก็ กดไลค์นะฮะกดไลค์คอมเมนต์ ID ตัวเองนะในเพจนะแล้วก็อย่าลืมเม้นทั้ง YouTube เม้นทั้ง Facebook ด้วยนะฮะแต่โพสที่จะต้องเม้นต้องเป็นโพสกติกาแจกมังกรใต้น้ำเท่านั้นฟอนทัสไม่เกี่ยวแล้วนะคือมันจบไปแล้วนะฮะแล้วก็ ใครมันแสดงความคิดเห็น อะไรของมึงวะ มันแสดงว่าแบบมันจบแล้วครับพี่อะไรประมาณนี้ไหม เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรนี่เพจมาแสดงความคิดเห็นเองนะไอ้บ้าไอ้ห่า นี่เพจมาแสดงความคิดเห็นไม่ได้ ผมเป็นเจ้าของเพจ จะบ้าตาย ไม่เป็นไรเขาคงเข้าใจผิดนะ คงไปชดนะก็นะเสร็จแล้วก็แชร์นะฮะ แชร์นะ แชร์ จริงๆแล้วผมใช้ ID ของ ID อวตารอยู่นะ ก็คือ รวมอันนี้อันแชร์ยังไงก็ได้นะแต่แนะนำว่ารวมโพสต์ต้นฉบับด้วยน่าจะดีนะเวลาคนอื่นผ่านมาเห็นนะเฮ้ยกติกาเป็นยังไงอ๋อต้องเป็นสมาชิกคลับ bbzaza โอ้เสียใจว่ะเดี๋ยวค่อยเข้าคลับทีหลังไม่ใช่แบบ มันอ่านมาแม่งมาเม้นนะ มันต้องตรวจละเอียด ว่าอยู่ไอ้ที่ตรวจนี่คือผมจะต้องตรวจว่าอยู่ในคลับด้วยหรือเปล่าด้วยนะ ถ้าตรวจเม้นแล้วตรวจอยู่ในคลับแต่ถ้าเป็นมังกรจะตรวจละเอียดนะก็ นะเม้นอะไร จะเม้นอะไรแล้วตามด้วยชื่อ ID ในเกมของคุณนะ เสร็จแล้วจะแฮชแท็กด้วยหรือไม่ก็ได้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าแฮชแท็กด้วยก็จะสวยดี <laughs> สวยงาม TheOldTV นะฮะ อ้าวพิมพ์ TheOldTV ประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วก็โพสต์นะ เฮ้ยใช่เหรอวะ เดี๋ยวกูมีปัญหาแล้ว นี่คือเฟซเรานะ นี่ เอ้ยไม่เกี่ยวดิ มันไปโพสในเพจแน่เลยเนี่ย กูไปแชร์อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ แต่ถ้าเป็นคนที่ธรรมดาจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตัว ID อวตารผมมันเป็นตัวจัดการในเพจด้วยไงประเด็น แชร์ แล้วก็นี่อย่าลืมนะตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อในเกมคุณด้วยนะ เพราะว่าถ้าผมตรวจ เรื่องแชร์เนี่ยผมจะตรวจละเอียดว่าเฮ้ยมึงพิมพ์ชื่อในเกมหรือเปล่าถ้าแชร์เฉยๆนี่แบบนะแล้วก็ตรวจ แต่ผมจะต้องขออนุญาตตรวจไปที่เฟซส่วนตัวของคุณด้วยนะดังนั้นเราขออภัยมาที่นี้ด้วยนะฮะเรื่องการเข้าเฟซส่วนตัวของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะเพราะว่าผม จะต้องการความรวดเร็วในการตรวจแชร์โพสต์นี้ไงนะก็ ถ้าในกรณีที่คนของคนที่ได้มังกรนะ โพสต์ไป นะเราไปตรวจที่ไทม์ไลน์ นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็มันจะโชว์อย่างนี้นะฮะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะผมว่า มันเป็นยังไงนะก็คือแชร์ให้ผมเข้ามาตรวจว่านี่ ID นี่ จะตัวเดียวกันเว้ยก็คือตรวจสมมติสุ่มใน YouTube ได้ตามตัน01ผู้โชคดีที่ได้มังกรนะแล้วผมจะมาตรวจในเม้นอีกนะ ตำตัน01เสร็จแล้วก็จะมาตรวจในการแชร์นะอยู่ขับเว้ยเอ้ยไม่ใช่ ตำตัน01ได้แชร์แล้วนะเสร็จแล้วก็ไปตรวจที่ขับว่าได้อยู่ขับหรือเปล่า นะ ประมาณนี้นะ <coughs> ก็เอาเป็นว่าคงจะจบแค่นี้แล้วกันนะฮะหวังว่าคงจะเข้าใจนะว่ามันทำยังไง นะฮะเมื่อคุณกดไลค์กดแชร์อะไรครบ ตามที่ผมบอกนะ ถ้าใครไม่เข้าใจผมจะทิ้ง กติกาไว้ตามโพสต์ตามคำอธิบายด้านล่างคลิปอะไรประมาณนี้นะเยอะแยะเลยนะก็ประมาณนี้ส่วนเพจก็เนี่ยลิงก์นี้ TheoldTV เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปอยู่เหมือนมันก็เหมือนคลิปแจกมังกร ฟอนทาร์นั่นแหละนะไม่แตกต่างกัน นะ แค่ตอนไลฟ์แจกมันจะไวแค่นั้นเองแบบแจกเสร็จก็จบนะฮะก็เอาเป็นว่าหวังว่าจะเข้าใจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมนะ ใครมาขอเข้าขับไม่ได้เข้าแล้วนะวันที่12เนี่ย นะก็บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันปิ๊บ หลังจากที่ผมทำการได้เม้น ในเพจของตัวเองเนี่ยมันก็มีคนที่ไม่รู้เรื่องมาขำกันใหญ่เลยแหมเดี๋ยวคลิปนี้ลงนะเดี๋ยวกูตัดชื่อออกไหมฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็ เอาเป็นว่านะผมจะมาพูดก็คือในการแจกมังกรเนี่ยอย่างเช่นผมแจกคราวที่แล้วเป็นฟอนทาสใช่ไหมมันมีบางหลายคนที่ไม่ได้ของอะไรเลยจากการแจกนะฮะก็อยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่งว่านะในการแจกของของผมเนี่ยแจกมังกรเนี่ยอย่างที่คุณเห็นไปเนี่ยไอเทมที่ผมซื้อมามันมีไม่เกินไม่ถึง20ชิ้นเองมั้งนะก็ขอให้ทำใจไว้ส่วนหนึ่งว่าคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยจากไลฟ์แจกครั้งนี้ไงก็แต่ก็ลุ้นนะถือเป็นการลุ้นไงแต่ว่าขอให้เข้าใจไว้อย่างหนึ่งนะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้แล้วมาแบบมาเหวี่ยงมาโกรธอะไรแบบนี้นะมันไม่ใช่นะก็ผมก็ซื้อให้ดูแล้วไงว่ามันมี แค่นิดเดียวนะกับคนที่ในขับที่ประมาณอย่างต่ำก็100คนนะ ก็มันจะไม่พออยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นว่าขอให้ ทำใจไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะส่วนใครที่ได้ก็ โชคดีนะครับผมก็มีแค่นี้แหละ